เช้าสายๆของวันอากาศสดใส ลมเบาพัดใบไม้ไหวเบาๆ แสงแดดลอดผ่านพุ่มไม้ ที่พุ่มดอกผักเสี้ยนผีเล็กๆ สีม่วงงอมชมพูนี้ ผมเห็นผึ้งน้อยตัวหนึ่งกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น มันบินวนรอบดอกไม้ ดูดน้ำหวานด้วยความมุ่งมั่น ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษในสายตาใครบางคน แต่ในสายตาของผม ผมเห็นความตั้งใจ ผมเห็นความศรัทธา และผมเห็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เจ้าผึ้งปีกบางใส บินเบาๆ แต่ภายในเต็มไปด้วยพลังอันแน่วแน่ มันดูดน้ำหวานเพื่อนำกลับไปรัง เลี้ยงดูลูกน้อย และหล่อเลี้ยงชีวิตในชุมชนผึ้ง ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีวันล้า ผึ้งไม่เคยหันไปหาสิ่งสกปรก ไม่เคยเลือกสิ่งคาวเหม็น มันรู้ว่าหน้าที่ของมันคือเก็บเกี่ยวความงาม จากธรรมชาติและส่งต่อให้โลก ผมเงียบนั่งนิ่ง สูดลมหายใจช้าๆ แล้วจิตใจผมก็อ่อนโยนลงโดยไม่รู้ตัว ธรรมชาติไม่ต้องพูด แต่เราจะรู้ถ้าเราใช้หัวใจฟัง ระบบนิเวศรังสรรค์ผึ้งขึ้นมาเพื่อเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ ต่อมนุษย์ต่อชีวิต ต่อจักรวาล วันนี้ผมไม่ต้องการคำพูดหวือหวา แค่การได้เห็นผึ้งน้อยทำงานเบาๆ กับดอกไม้ที่ทำให้ใจผมพองโตมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าผึ้งน้อยครูสอนชีวิตตัวเล็กๆ ยามเช้า สายลมอ่อนพัดเย็นๆ เจ้าผึ้งน้อย บินขยันวนเวียนดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ดวงตาใสแวววาวของมันเต็มไปด้วยพลังใจ และจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น ผึ้งตัวบางเบาแต่แข็งแรง มันไม่เคยบ่น ไม่เคยท้อ สะสมละอองหวานกลับรังเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเล็กๆ อีกหลายร้อยชีวิตในรวงรัง ทุกการโบยบินของมันคือความศรัทธาที่บอกว่างานเล็กๆ ก็ยิ่งใหญ่ได้เมื่อทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์ ขอบคุณเจ้าผึ้งน้อยที่เตือนให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแข่ง แค่ทำวันนี้ด้วยความรักในสิ่งที่เลือก เท่านี้ก็เพียงพอ ในความเงียบสงบของยามเช้า ฉันเฝ้าดูผึ้งน้อยด้วยหัวใจอิสระ เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและพลังใหม่ เจ้าผึ้งน้อยปีกบางใส ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจด้วยเสียง แต่มันบินเบาๆ พร้อมความศรัทธาเงียบๆ เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและสานต่อความรักจากธรรมชาติ หัวใจอิสระเรียนรู้จากความเพียรที่นุ่มนวล ธรรมชาติคือครูเงียบสงบ ผึ้งน้อยคือตัวแทนของความรักที่ไม่เรียกร้อง ชีวิตสัมพันธ์กันในความเกื้อกูล และหัวใจอิสระเติบโตท่ามกลางสิ่งเงียบง่ายเสมอ หากคลิปนี้พอจะทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVILIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVILIFE ลมหายใจอิสระ